สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้สดๆเราอยู่ครับงานศาลเจ้าตลาดบ้านกะลันนะครับตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่อุ๋งอิ๋งมาถึงพอดีครับ เดินทางมาพร้อมกันนะครับเวทีกำลังสีเลี้ยวครับหกโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ
ก็มืดแท้ ก็หกโมงนึงเนาะมันมืดไฟยามหนาว
ไอ้ยังมืด ป๊าดมองจอดรถทั้งหลังไหม
สถานที่ดีมากสันแอดมินว่า
กว้าง
โอ้แต่ว่ากระจกมาก
ครับทัวร์อีสานรอบนี้อีก มืออยู่ไอ้ยังอ่ะมืออื่นอยู่สวนภูมิ มือฮืออยู่
อยู่ศรีสะเกษสองมื้อเพื่อสุดท้ายเบญจลักษณ์
ศรีรัตนะดิแล้วก็เบญจลักษณ์แล้วก็ลงกรุงเทพ
อุ๋งอิงต้องลงกรุงเทพแบบด่วนๆเลย
โบงานเท่าแก่น้อยอ่ะ
ไม่ งานเอียงก็ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
เออกับงานเท่าแก่น้อย
เถ้าแก่น้อยตอนเที่ยง
จอดใส่แล้วพออีกป๊าดสิในแม่มองจอดรถอ่ะ
นี่เราจอดน้ำเพิ่นนี่เราเพิ่นนั่นจังสั่นว่าได้ติ
น้องมาแล้ว
แอดมินเน็ตตุยไหม
ไม่ตุยได้อยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอนนท์ก็จะมาถ่าย เอ็ม วี
ตื่นไม่ทัน
ก็ถ่าย เอ็ม วี กันไปแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ยังยังยังเหลือเหลือเหลือล็อกละ
คนมีกระแสครับเงาะน้อยกำลังไทยเอ็มวีพี่น้องครับฝากสนับสนุนน้ำเด้อครับเงาะน้อยไป
ฟังเนี่ย
ป๊าดมองจอดรถไหมสุดยอดเลยเนาะ
ขวางขวางข้างเขามากกันใหญ่อย่างดีเลย
ครับ เดินใหญ่มาก นี่แหละงวดที่มาพี่น้อง
ห้องน้ำอยู่ไหน เจ๊เบน
ห้องน้ำอยู่
ไม่ค่อยเอาอันนั้นลงกัน
มันมีหลายจุดครับ เดี๋ยวผมแนะนำไปเข้าตรงไอ้รถไฟดีกว่า
รถไฟตรงไหน
ไอ้ตรงสถานีรถไฟอ่ะดีกว่า
คือว่าไปจอดหลังเตี้ยนท่านพ่อกันใช่ป่ะ
จอดรถ
มันบ่มีมันทางนั้นมันตันแล้ว
เออ
ปะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยประมาณเกือบชั่วโมงแล้ว มินิวอิงใส่ชุดฟุ้งฟิ้งเลยนะครับเมื่อนี้
กว้างขวางครับ จอดรถสะดวกสบาย
อ๋อเขาจะเขาใส่หรอ
เอาขอทางไหนล่ะคือกระเพงสูงเลยแบบ
ไม่ไปขอทั้งนี้แม่
ทางไหนครับ
ข้างนู้น
พี่พี่ไม่น้อย
ใช่อันนี้อันนี้มันไม่ไปไม่ได้
ฮะ
พูดต้องไป
เพิ่นเพิ่นสี่มาพี่ท่าน
ขี่รถหาอยู่หนึ่งขาตั้งเขา
ไม่น้อยทั้งหลัง
ทอดเต้นเลย อันนี้มันต้องออกแม่
สวัสดีครับแม่กรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียเอ็ม สวัสดีครับเป็นไดเรียบร้อยไป
ยังเลยครับผม ตอนนี้ อ่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ประมาณ เหลืออีกหลายอยู่ครับ แต่ว่าก็จะเอาให้มันได้ ให้มันแล้วมื้อนี้
ครับ
แล้วเสียอามก็จะได้ไปเตรียมของแล้ว
ไปตรงไปนี่ตรงขึ้นนี่
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะพอกันใช้วิ่งไปนู่น
เสียอาร์ม สวัสดีครับ
Happy birthday
พอแล้วมันจะมาวัดนี่แล้ว
เอาเอาแม่นเฮ้ยสวัสดีครับ วันนี้วันนี้ถ่ายคนมีกระแสวันนี้จะได้รับเกียรติมาศักดิ์
ปล่อยวันไหน
ปล่อยยังไม่ได้วันปล่อย อันนี้สาวก็ยังเพิ่งอัดมาก็ออกมาเลย เดี๋ยวให้พี่เสนนท์แสดงนิดนึง
ครับ
ไปปลุกไปปลุกนี่ไหม
ไปปลุก
ปลุกปลุกปลุกเงาะอ่า
สามวิ
แมน
โอเค
สามวิ
สามวิครับเอค่าโตจักบาทเนาะล้าน
ล้าน
ล้านกลัวล้านกลัว
ล้านกีบ
แม่นคันออกหลายกว่านั้นมันก็สิเพิ่มไปอีก
เออเออเอาสามวิ มานี่มาคุยนี่มาคุยกับพี่เสี่ยนนท์นี่
สวัสดีครับ
มีกระแสจังไหนนี่เอาจะยังไงจ้างค่าจ้างจังไหนนี่จักล้านนี่
ค่าจ้างยังจะยืมหาร้อยบ่ให้แค่
เออว่ะ
เออ
เออ
ยกให้แล้ว
เฮ้ย
ยกให้แล้ว
เอาโอเค
เออว่ะลืมยีว่ะ
เออ
แต่โดน
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยให้เรามาคุยกัน
ไปเดี๋ยวค่อยคุยกัน ประการสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นิวครับ โอ้ยางดีเลยเดี๋ยว
ย่างดีเลยเหร
ปิดไฟให้อย่างดีนะคะกลัวเหยียบ
ย่างเนื้อบ
ฮะ
ย่างเนื้อมาแรง
ยังวะ
เออเนี่ย
บรรยากาศ โอ้โทษครับ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ย่างเนื้อป่ะนี่
บ่ต้องเห็นบ่ต้องเห็น
ให้พ่ออาชิตาเอาเนื้อมาย่าง
กว่านู้นแล้ว
โอ้ยจอดนี่พอดีเลยกัน
เมียนเมียน
ไปเอาไม้ซื้อให้
เดี๋ยวรถมาจอดนี่บ่
คลิป คลิป
ต้องให้พอนนท์ไปน้ำแล้วรถ
เออคลิปแล้วค่อยไปไปง่ายก็ได้
ถอยมานำกัน
โอ้บรรยากาศอย่างดีเนาะกว้างดีเนาะ
โอ้ยเป็นยังล่ะ
หอบฝันมาลังหัน
สุดยอดเลยครับร้านค้าร้านขายหลาย
โอ้ยขอไปรอหาเนี่ยกินอยากกินก๋วยเตี๋ยวไปสั่น
ยุบยุบเลย
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ
พ่อกันใช่
อยากอยากกินอยู่
แล้วป้าไม่หน่อยว่านเอง
ไม่หน่อยว่าเนาะเต็มเผาอาญาเนาะ
เฮ็ดจิบอยู่
เออ
แล้วคือหวานเป็น
พออีกว่ายังก็
ปลาขอนเนาะขัดเป็นข่อยเด้อ โลกไปจับมาเริ่มตกวานเลยน่ะ
บ้าควรแล้วว่าจะได้มันก็ถือตัวของแม่หน่อยบ้าน
บ่คือหนูเด่นบ่คันหนูนี่มัน
หนูมันต้องฝีมืออีหลีเลย
เออล่ะ
พ่อเอกเขาเสิร์ฟพอดมองพูดนะ ว่ากินจิ้มจุ่มแมวมันเหรอสักหน่อย
แหวด
จิ้มจุ่มเหรอนี่จิ้มจุ่มเหรอ ก็แจ่วฮ้อน
เต้าหมด
ก็ต้องก็ต้องดังไฟเลยเฮา
เฮ็ดเจ้าฮ้อนหนูได้เพียง ฮะเอาเต็ม
ครับตอนแจ่วฮ้อนจุโรด จุหนูโรด
เป้ามา
เจนุ่นแม่ค้าขายน้ำน้ำใจ
น้ำยางก่อน
อร่อยมาก
น้ำยางก่อน
น้ำน้ำใจ
น้ำลำไย
เป้าหลาย
น้ำลำใหญ่
น้ำจำใจ
เดี๋ยวต้องไปจอบเบิ้งแล้วนะยี่เป็นคนเก่าบ่
ขาวมากเลยลำไยน่ะ
เบา
มีเน้นบ่
ฮะ
มีเนนไหมวันนี้
โอ้โหเจนี่เสียใจ พี่แต่พี่แต่นั่นไหม อะไร สารอยู่ในสารตุ้มลมกาว
วันนี้มีลิเกด้วยนะ
บ่
แมนครับบอมมาหอดวังเทียงเขาเจ้าเซาเหรียญพอดีเทียงปาลสียางไปเบิ้งเซาพอดี
โอ้
ไม้ดอก
ฮะ
ไม้มิ่งเมือง
แม่นบ่อืม
ลิเกคณะดังเด้ จะเป็นหมอลำคณะใหญ่ ดอกไม้มิ่งเมือง
ดอกไม้มิ่งเมืองหมอลำดังโคราช
หมอลำโคราช
เอิ้นลิเก
ลิเกลิเก
ลิเกโคราช มาหอดลงเวทีว่ามันเขาเปิดว่ามันเขาเปิดซีดี
จะล้ำไปเลี้ยงคือกันนี่แหล้ว แม่น แต่จุดเด่นจุดเด่นของลิเกนี่คือตลกเลยเด้
ลงมาแต่มัน
ไทยโคราช
ลิเกคอยว่ามันเขาจบเปิดเครื่องเสียงเอาแมน
บ่มีเครื่องดนตรีแบบนี้
ว่ามันของแท้ตัวนี้
มีระนาดมี
เว้นว้าสนุก
หลังๆมาก็เห็นเป็น มีกองชุดมีอย่างด้วยแต่เขาบ่ได้จอไม้ดอกบ่ได้อหย่างดอก
นะกูบอกมึงแล้วใช่ไหม
เขากับประยุกต์ใส่ด้วยกัน
แม่น
ไปอยู่หม้อ
ทั้งสอนล้ำสิยังบ่ยังบ่
เอาเสื้อ
ยังรักษา
เอาเสื้อเอาเสื้อฟาดเสื้อเมียเสื้อฟาด
สอนศาสตร์สอนยาเล่นเราลงนาราชพวกอะไร วันนี้อากาศดีอะลมแรงลมเย็นมาละ ยังสี่แน่แม่
หนาวหมดแล้ว
แม่เห็นมันยังสี่ล่ะ
สรุปแล้วหนูหายากก็ปานบ่
ก็อยากได้ละพ่อเอกพ่อบ้าเอกไปตลาดได้หนูมันใช้
โอ้ยเบาเอกไปซื้อหนูตลาดมาใส่บ่วงเนาะ
พ่อเอกไม่ได้หาดอกมึงโลก
ขิงกันแล้ว
โอ้ยบางเอกจะไปเจอแล้ว
มีแต่คนหากินมัน
แต่มันยังสืบประคออยู่ไปงมเซยบางเอกเนี่ย
เอาจากนั้นจะได้เช็คเสียงเช็คซาวด์แล้วครับพี่น้องครับ
ไม่ใช่สร้างโลกอันมันได้ไปเหยียบคนเรา ปลาขาวมันวะ
คลิปที่ฝากพี่น้องตรงนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
แม่ปลาโป้งมักไหลลงมาสั่
หลายบัก